ผู้หญิงเราทุกคนครึ่งหนึ่งเนี่ยเราจะอยู่ในช่วงเมนูพอสไงเราจะอยู่ในช่วงวัยทองเรายุคพวกเราเนี่ยอายุเราจะมากขึ้นขั้นส่มงแปดสิบวัยทองเริ่มกับสี่สิบสี่สิบถึงแปดสิบมันคือครึ่งชีวิตเราจะต้องอยู่ในช่วงนี้เรากําลังจะมีปัญหาเยอะมากไม่ใช่แค่ร่างกายแต่จิตใจด้วยความสาม,มั์ด้วยทางแก้วฉีดฮอร์โมนฉีดฮอร์โมนเยอะก็มันคือยานะฮอร์โมนคือยานะฉีดมากไม่ได้เข้าสวยทองมันจะมีสัญญาณอยู่แล้วสี่สิบจะชัดรอบเดือนจะทีทีททห่าง ส่วนใหญ่จะทีก่อน20วันนี้มาละทีเสร็จปุ๊บเริ่มหายแล้วก็เริ่มหายพี่เป็นอยู่เนี่ยก็เป็นอยู่นี่20วันแป๊ดหนึ่งก็มามันห่าง20วันอะมาละคือเดือนหนึ่งอะจะรู้สึกได้ว่า2ครั้งเปืองมากอะไรมาอารมณ์แปรปวนวิตอะไรอย่างเงี้ยอ่มันขึ้นขึ้นลงลงขอโทษนะคะขอโทษขอโทษ่อ มันอารมณ์แปรปรวนเดี๋ยวจะเดี๋ยวดีก็จะดีเดี๋ยวจะวิบก็วิบขึ้นมาเลยอารมณ์เฉียวยได้ง่ายขึ้นมีความวิตกกังวลมากขึ้นกว่าสมัยก่อน40แต่ที่ร่างกายเห็นได้ชัดคือเรื่องรอบเดือนอแล้วจิตใจตามมากินพวกอาหารเสริมเล็กๆน้อยอย่างเงี้ยแต่ไม่กินยายังไม่อยากเอายาเข้าตัวเองแล้วก็คิดมาตลอดทำยังไงไม่ให้เราต้องมียาร่างกายต้องมีอีก40ปีเหรอต้องใช้ยาอีก40ปีเหรอ เพราะมันจะหนักขึ้นเรื่อยๆนะมันจะมีหนักมากตอนเมนหมด5ปีหลังเมนหมดเนี่ยหนักสุดหนักสุดช่องคลอดแห้งสามียังมีความต้องการเหมือนเดิมเท่านี้ตอนนั้นนี่แบบเรานะแห้งกรากหนะึบเ้ยมันเฟคมันคือทุกคนเป็นแล้วมันจะไม่มีตัวช่วยเลยเหรอ